รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Did you know คุณรู้หรือไม่ ทำไมไข่ไก่มีแค่สองสี ทำไมต้องถนัดซ้ายถนัดขวา ทำไมท้องฟ้าถึงเป็นสีฟ้า ทำไมฟ้าท่อระบายน้ำถึงต้องกลม Did you know คุณรู้หรือไม่ Did you know Did you know รู้หรือไม่ ในอวกาศมีเสียง รู้หรือไม่
If you are going to San Francisco, such
อารมณ์ดีแต่เช้าเลยคุณอเล็กซ์ แต่งตัวอะไรอะแต่งตัวเหมือนฮิปปี้เลย
nice day. Huh? ผมจะไปซานฟรานซิสโกบ้อง
Why you ไปซานฟรานซิสโก
Mm-hmm.
ไปทำอะไร It doesn't fit you honey
Love, flower, love, you know, it's easy going, everything.
อารมณ์ไหนเนี่ย
Huh?
You wanna be hippie?
No, I am hippie. I am hippie. See? Oh, it's easy. Peace. Huh?
ดูยังไงก็ไม่เหมือน แล้วจะไปทำไมซานฟรานซิสโก
So, but, huh? I want to see the Golden Gate Bridge and I will see my hippie friends.
Hippie friend มีเพื่อนที่นั่นด้วยเหรอ
Mm-hmm.
ไม่ไปด้วยนะ I'm not going with you. I have to read news.
But I already prepared everything here.
ไปไม่ได้
See here?
I cannot go.
Passport ready.
I
Let's go.
ไปไม่ได้ ต้องอ่านข่าว เดี๋ยวท่านผู้ชมคิดถึง I cannot go. I have to tell my boss. อยู่ๆก็จะไปอะไรเนี่ย
Huh? It's this this is how it goes. You just go to the airport, get a ticket, and we go to America.
อารมณ์ศิลปินมาก
Huh? Yeah?
เพราะว่าอยากเห็นสะพานโกลเด้นเกต
ครับ
สะพานแขวนที่เมืองไทยก็มี
จริงเหรอ
จริง ไม่เคยเห็นใช่ไหม
ไม่สวย
เมืองไทยมีสะพานแขวน แล้วสวยด้วย We have the bridge and it's beautiful. ไม่เชื่อไปดูเลย
มามาถ่ายรูปถ่ายรูป
รูปสุดท้ายรูปสุดท้าย
รูปสุดท้ายถ่ายอะไรดีอะวิวอะไรดี
สะพานแขวนสิ
สะพานอะไรนะ
มาสะพานแขวนก็ต้องถ่ายสะพานแขวน
สะพานแขวนเหรออ่ะงั้นจบเลย <laughs> ไม่มีแล้วสะพานแขวนที่นี่
ไปไหน
ไม่มีสะพานแขวน
ก็นั่นไง เขาเรียกอะไร
ข้างหลังเขาเรียกว่าสะพานขึงครับสำหรับสัญจรแบบเมืองไทยแบบนี้นี่ขึงเลยชัดๆเลย
เกิดมาเพิ่งได้ยินเนี่ยแหละ
พี่
ใครๆก็เรียกสะพานแขวน
พี่ฟังผมนะพี่กับท่านผู้ชมเนี่ยเรียกสะพานแขวนแบบนี้
ไปโทษท่านผู้ชมอีก
จนติดปากแล้วท่านผู้ชมดูนะจนติดปากแล้วมันผิด
ผิดยังไง
มันมีขึง
ก็มันแขวนอยู่อะ
มันมีขึงกับแขวนเชื่อผมอันนี้ต้องฟังผมเลย
ทำไม
ในฐานะนายช่าง
ช่างอะไร ช่างประจบอะสิ
ช่างมัน Did you know คุณรู้หรือไม่ครับสะพานขึงกับสะพานแขวนไม่เหมือนกันนะครับ
Did you know?
สะพานในประเทศไทยมีหลายชนิด เช่น สะพานเหล็ก หรือสะพานคอนกรีต แต่บางสะพานสร้างและประกอบขึ้นด้วยลวดหรือสลิงโลหะ แขวนระโยงระยางเต็มไปหมด เช่น สะพานพระรามแปด ท่านผู้ชมครับจริงๆแล้วสะพานขึงกับสะพานแขวนนะครับต่างก็ใช้สายเคเบิลครับในการทำหน้าที่เหมือนกันนะครับแต่ว่าแตกต่างกันตรงที่แนวแล้วก็วิธีการยึดของสายเคเบิลนั้น มันไม่เหมือนกันเลยนะครับ ในทางวิศวกรรม สะพานแขวนและสะพานขึง มีรูปแบบที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับ สะพานแขวนหรือว่า suspension bridge เช่นสะพาน Golden Gate อันโด่งดัง ที่มีสายเคเบิลหลักที่โยงจากฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่ง และไปพาดอยู่บนหัวเสาระหว่างฝั่ง คล้ายๆกับเอาสายเคเบิลไปแขวนไว้บนสะพาน จากนั้นใช้สายโยงหลายสายห้อยจากสายเคเบิลหลักลงมาผูกติดกับตัวสะพาน แรงดึงเกิดขึ้นที่เคเบิลหลัก และถ่ายไปยังฐานยึดของเคเบิลสองฝั่ง ส่วนสะพานขึงหรือ Cable Stayed Bridge มีลักษณะแบบสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาส่วนใหญ่ในบ้านเรา เช่นสะพานพระรามแปด สะพานพระรามเก้า หลักการก็คือใช้เชือกสลิงยึดตรึงกับเสาโดยตรง เป็นจุดๆตั้งแต่บนลงล่าง จากนั้นเชื่อมปลายอีกด้านหนึ่งเข้ากับตัวสะพาน วิธีการนี้จะทำให้น้ำหนักถูกถ่ายไปยังจุดจุดเดียว คือที่ตัวเสา ส่วนเสาจะมีกี่ต้นนั้นก็ขึ้นอยู่กับการออกแบบนะครับ วิธีสังเกตง่ายๆ ถ้ามองจากด้านข้าง สะพานขึงจะมีลักษณะตัว เอ คนนี้รู้หรือยังนะจ๊ะคุณกรุณา
อ่ะอ่ะขึงก็ขึงแต่ว่าพี่ถามต่อนิดนึงว่าทำไมบ้านเราอ่ะถึงมีแต่ขึงไม่มีแขวน
เห็นไหมล่ะ มีแต่ขึงไม่มีแขวน ก็เพราะว่าถ้าเป็นสะพานแขวนเนี่ยนะครับท่านผู้ชมพี่นา มันจะต้องการพื้นที่ทางด้านซ้ายของแม่น้ำทางด้านขวาของแม่น้ำเยอะๆ เพื่อทำฐานรากของเสาเพื่อแขวนไง แต่ถ้าสะพานขึงอยู่ตรงกลางไม่เป็นไรหรอกแบบนี้ประหยัดพื้นที่
เหม็นขี้เต่า เดี๋ยวเทปหน้าทำเรื่องขี้เต่าให้นะว่าจะดับกลิ่นเต่ายังไง
คราวนี้ก็รู้แล้วสินะว่าผมอ่ะพอมีความรู้อยู่บ้าง <laughs> ใช้เลยอ่ะ <laughs> ไม่ชมหน่อยอะ
ได้ได้เก่งจ้า เห็นไหมบอกแล้วว่าเมืองไทยก็มีสะพาน Did you see the bridge in Thailand? แล้วมีแล้วก็พอดูแล้วก็รู้ด้วยนะคะว่าที่เราเข้าใจกันว่ามันเป็นสะพานแขวนเนี่ยมันคือสะพานขึง แล้วก็รู้จากความต่างของสะพานขึงกับสะพานแขวน งงไหมไหนดูสิแพ็คอะไรบ้างไปต่างประเทศอะตกลงจะไปจริงเหรอ มีอะไรบ้าง
So, what do we have? First of all, of course, all the different clothes here,
What is it? อะไรอยู่ในถุงเขียวๆอะ
right? Huh? Yeah, clothes,
No, where is my
clothes, clothes, clothes.
อะไรเนี่ย
Close.
ไม่ได้
So,
น่าเกลียด
first of all,
นี่อะไรอ่ะ
headlight.
อ๋อ นี่คุณอเล็กซ์ชอบมีแล้วก็ติดตัวไว้ตลอดนะคะ อันนี้เอาไว้เวลาแบบเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉิน เราก็สามารถทำอย่างนี้ได้แต่มีไว้ก็ดีนะคะที่บ้าน เดินทางก็พกไว้
Because you never know, you never know, right?
ไฟฉาย เนี่ย
When the electricity is gone, you might need that.
โอเค ของจำเป็นมากนี่นะคะเวลาแพ็คของไปต่างประเทศมีอะไรอีก
Yeah, you find your way.
นี่เอาไปทำอะไร ป้องกันไวรัสเมอร์ส
Sanitizer, no?
รักสะอาด What is it? What else? พอแล้ว มีนี่ด้วยเหรอ
Um, click, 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 click.
I don't like it. ไม่ชอบเลยเซลฟี่
Yeah, me neither. Okay. Um, every boy has to have his own knife bone, right?
นี่เป็นนิสัยติดตัวมาตั้งแต่
Here.
อยู่แอฟริกา
So for, for doing the for doing the, the stick, the wood, right?
นะ อ๋อ
For doing the fire,
But you have to pack it in the luggage, right?
yes, has to be in the luggage.
แต่ต้องเอาใส่กระเป๋านี้ไว้
Um,
เอาขึ้นเครื่องไม่ได้นะคะ เอาไปทำไมกุญแจ
hmm?
เพราะว่า
You never know. I mean, you have to like lock your luggage or your door or whatever, right?
เพื่อ นี่เตรียมพร้อมมาก มีทุกอย่างยกเว้นสมอง <laughs> เดี๋ยวค่อยดู เดี๋ยวค่อยดู พักก่อน We take a break because you run out of time. หมดเวลาแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูว่ามีอะไรอีกในกระเป๋า กระเป๋าแค่นี้นะ มีของเยอะแยะไปหมดเลย
Did you
โอเค มาดูต่อ
First aid kit.
นี่ชุดปฐมพยาบาล
Always important.
มีไว้ทำไมเนี่ย
You never know.
We need it.
You never know. So give it. Next one. What is that?
แล้วนี่อะไรเนี่ย
<laughs>
<laughs> What is it?
So
นี่อะไรเนี่ย
it's like, it's like, look at this. It's like
ของจำเป็นมากเลยเหรอ
wine bottle opener.
ที่เปิดขวดไวน์จริงๆเราไม่ดีนะไม่ควร
Very important.
No, we not taking it. เก็บ มีอะไรที่มันเป็นประโยชน์ต่อสมองและจิตใจบ้างไหมอ่าในที่สุดก็เจออะไรที่มีประโยชน์กับชีวิต นี่ก็คือ อีบุ๊กนะคะ ซึ่งเราสามารถที่จะดาวน์โหลดหนังสือได้หลาย ๆ เล่มเลย แล้วก็ไว้อ่านเวลาเราเดินทาง คนที่ชอบอ่านหนังสือก็จะพกอันนี้ไป แต่ว่าทราบหรือเปล่าคะว่าจริง ๆ แล้วการอ่านหนังสือจาก อีบุ๊กเนี่ยมันมีประโยชน์ก็จริง แต่ว่ามีประโยชน์น้อยกว่าการอ่านหนังสือเป็นเล่มๆ I think you better take the real book
Why?
because it's better. นี่ก็ไม่รู้ว่าการอ่านหนังสือจาก
So old school.
So old school.
You say I'm old?
Yes. Yes. No. Ah, I said, I said, I said, we better take the bed, the book. Yeah, I said that.
มาว่าดิฉันหัวล้าสมัยนะคะ จริงๆเราไม่ล้าสมัย เพราะว่าการอ่านหนังสือจากหนังสือจริงๆเนี่ยให้ประโยชน์แล้วก็คุณค่ามากกว่าการอ่านจากอีบุ๊กจริงๆ
หนังสือของพี่ทั้งชั้นเนี่ยนะครับ ผมโหลดมาเก็บไว้ในแท็บเล็ตของผมหมดแล้วเนี่ย อ่านสะดวกรวดเร็วทันใจไง ฮะ
ไม่น่าใช้แบบนั้นเยอะ หลังๆถึงไม่ค่อยลึกซึ้งเท่าไหร่
ลึกซึ้งเหรอ
ถ้าผู้ชมขาอ่านหนังสือหรือว่าอ่านข้อมูลจากแท็บเล็ตเนี่ยการอ่านเนี่ยดีหมดนะคะ แต่ว่าถ้าเปรียบเทียบระหว่างการอ่านจากทั้งสองอย่างเนี่ย
อืม
การอ่านหนังสือเนี่ยมันทำให้เราคิดได้ลึกซึ้งและเป็นขั้นตอนมากกว่า
ลึกซึ้งเหรอ
เธอคิดไม่ออกหรอกเพราะเธอไม่ได้อ่านหนังสือนานแล้วพี่ถึงบอกไงว่าเธอเนี่ยไม่ลึกซึ้งต้องดู Did you know คุณรู้หรือไม่เขาจะบอกเลยว่าการอ่านจากหนังสือกับการอ่านจากแท็บเล็ตเนี่ยมันให้ผลต่างกันยังไง
ยุ่งแล้ว
Did you know?
ไม่มีข้อสงสัยค่ะว่าการอ่านนั้นมีประโยชน์มากมายการอ่านทำให้เราได้ความรู้แล้วก็ข้อมูลข่าวสารและนอกเหนือจากได้ข้อมูลแล้วมีงานวิจัยหลายชิ้นบอกด้วยค่ะว่าการอ่านทำให้เรามีความจำดีมีจิตใจที่ดีแล้วก็ยังช่วยป้องกันสภาวะสมองเสื่อมได้อีกด้วยค่ะแต่ว่าประโยชน์ที่ว่ามาทั้งหมดนั้นมันก็มีเงื่อนไขนะคะการอ่านที่เกิดประโยชน์เกิดจากการอ่านหนังสือแบบเดิมๆค่ะไม่ใช่การอ่านจากอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่มีอยู่มากมาย เอ ไม่เหมือนกันยังไง ก็อ่านเหมือนกันนี่นาการอ่านหนังสือทำให้ความสามารถในการจดจำข้อมูลและเหตุการณ์เชิงลึกได้ดีกว่าค่ะเพราะว่าเมื่อเราอ่านหนังสือกระบวนการรับรู้จะเกิดจากทั้งการมองเห็นและการสัมผัสโดยขณะที่นิ้วพลิกหน้าหนังสือไปเรื่อยๆสายตาของเราจะรับรู้ถึงความหนาของหนังสือฝั่งซ้ายที่เพิ่มขึ้นขณะที่ฝั่งขวาจะลดลงซึ่งตรงนี้ค่ะช่วยให้ผู้อ่านเชื่อมโยงข้อมูลหรือเรื่องราวได้ลึกซึ้งและก็เป็นขั้นตอนกว่าขณะที่การอ่านข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตผู้อ่านอาจจะเสียสมาธิได้ง่ายเพราะว่าบนเพจมักจะมีข้อมูลกระจัดกระจายไม่เป็นเอกภาพมีทั้งลิงก์และเครือข่ายสังคมออนไลน์ต่างๆที่อาจทำให้เราไม่จดจ่อเท่าที่ควรนอกจากนี้การอ่านจากอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์สายตาของเราจะได้รับแสงโดยตรงจากจอค่ะซึ่งมันจะไปกระตุ้นให้ร่างกายผลิตฮอร์โมนหลับหรือว่าเมลาโทนินลดลงทำให้สมองตื่นตัวแล้วก็หลับยากไม่เป็นผลดีต่อร่างกายขณะที่แสงจากหน้าหนังสือเป็นเพียงแสงสะท้อนอ่อนๆแล้วก็นุ่มนวลมีผลทำให้เราหลับง่ายแล้วก็เร็วกว่าค่ะ We cannot just go like that. อยากไปก็ไป ไปได้ยังไงอะงานตั้งเยอะแยะ Your feet, your dog.
So,
ปลาก็มีหมาก็มี แล้วใครจะดูแล
so baby, then instead, so maybe, maybe instead, can I have some American food?
คาดละ
Ahan American? <laughs>
นี่เป็นแผน คือคุณอเล็กซ์เป็นคนชอบพวกแบบ junk food มากแฮมเบอร์เกอร์เฟรนช์ฟรายอะไรพวกเนี้ยชอบ แล้วปกติกรุณาจะห้ามนะคะ ไม่อยากให้กินเยอะเพราะว่าบางทีมันก็ไม่ค่อยดีกับความดันโลหิตเท่าไหร่ แล้วนี่เป็นแผนคือแบบ บอกว่าอยากจะไปอเมริกา แล้วก็ต่อรองพอไปไม่ได้หรือไม่ได้ไป ก็จะมากินอาหารพวกนี้แทนใช่ไหม It's just your plan that you wanna like eat just French fry and burger and then you
Peace. I'm just hungry, okay? Please.
Okay,
Huh?
you can have burger and French fry, but we're not buying it. ไม่ซื้อ เพราะว่าเปลืองตังค์แล้ว French fry อ่ะทำเองก็ได้ นิ่มเคยบอกว่าทำไม่ยากด้วย We can call นิ่ม นิ่ม make French French fry for me all the time.
Okay.
Why you look so sad? ทำหน้าเศร้าอีก เดี๋ยวได้กินแล้ว โอเค
Yeah, okay, peace, peace. Huh?
เปลี่ยนเสื้อผ้าได้ไหมเนี่ย อยู่บ้านป่ะนิ่ม อ๋อ เกือบถึงแล้วเหรอ เออเนี่ยอเล็กซ์งองแงมาก
อะไรนะ French fry เหรอ ไม่ต้องซื้อไม่ต้องซื้อ เดี๋ยวเราทำให้กิน ใช่ รีบกลับมาเดี๋ยวทำให้กิน ฉันมีมันฝรั่งอยู่ในครัวพอดี นะ โอเค จ้าหวัดดีจ้ะ
Did you know?
การทอดมันฝรั่งให้กรอบอร่อย ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ แต่ก็ใช่ว่าจะทำไม่ได้เลยซะทีเดียว เพียงแต่ว่าเราต้องรู้จักเคล็ดลับนิดหน่อย และก็ต้องอาศัยกฎเคมีอีกนิดหนึ่ง เลือกมันฝรั่งแล้วก็ปอกเปลือก แล้วก็หั่น จากนั้นก็เอามันฝรั่งที่หั่นได้ไปแช่ในน้ำเย็นหรือน้ำธรรมดา ใส่เกลือทิ้งไว้ประมาณสักหนึ่งชั่วโมงนะคะ ที่ทำแบบนี้เนี่ยเพื่อจะล้างเอาแป้งยางเหนียวๆออกให้มากที่สุด และเพราะแป้งที่เป็นคาร์โบไฮเดรตเนี่ยแหละค่ะ มันจะเกิดปฏิกิริยาทางเคมีเมื่อโดนความร้อนที่สูงกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ องศาเซลเซียส ปฏิกิริยาที่ว่านั้นก็คือปฏิกิริยาเมลลาร์ด ซึ่งจะมีผลทำให้อาหารเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล ทอดแล้วไม่น่ากิน นอกจากจะทำให้อาหารเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลแล้วนะคะ เจ้าแป้งเหนียวๆยังเป็นตัวที่ทำให้มันฝรั่งติดกันเวลาทอดด้วย ดังนั้นการล้างแป้งยางเหนียวๆออกให้หมด จึงเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากค่ะ จากนั้นนะคะก็สะเด็ดน้ำทิ้งแล้วซับน้ำให้แห้ง เคล็ดลับอีกอย่างที่คุณผู้ชมสามารถลองทำได้ก็คือการใส่น้ำส้มสายชูลงไปด้วยเล็กน้อยในน้ำมันขณะที่ทอดมันฝรั่งนี้ แล้วก็จะทำให้ทอดออกมาแล้วสีสวย กรอบนอก นุ่มใน หยิบแล้วไม่ขาด เพราะกรดที่ได้จากน้ำส้มสายชูเนี่ยแหละค่ะ ที่จะทำให้แพคทินที่ทำหน้าที่เหมือนกาวประสานเซลล์ในมันฝรั่งนั้นแตกตัวช้าลง ท้าแด พร้อมแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ มันฝรั่งทอดทำเองที่บ้านนะคะ แต่คุณผู้ชมทราบอีกอย่างหนึ่งไหมคะว่าเรียกชื่อกันว่า French fry เนี่ยไม่ได้มาจากประเทศฝรั่งเศสนะคะ มาจากประเทศเพื่อนบ้านที่เล็กนิดเดียวคือประเทศเบลเยียมค่ะ
ไม่รู้ว่านิ่มจะทำเฟรนช์ฟรายเสร็จตอนไหน แต่ว่าเราฆ่าเวลาด้วยกันทำความรู้จักกับเจ้ามันฝรั่งทอดให้มากขึ้นกว่านี้อีกนิดหนึ่งแล้วกันนะคะ จริงๆแล้วถ้าหลีกเลี่ยงได้อย่ารับประทานดีกว่าเฟรนช์ฟรายเพราะว่าเป็น junk food ที่ต้องบอกว่า ไม่ดีต่อสุขภาพเป็นอันดับต้นๆเลยนะคะ เพราะว่าเจ้าเฟรนช์ฟรายเนี่ย มีความเป็นพิษสูง เพราะว่าต้องทอดในน้ำมันถึงสองครั้ง แล้วก็ยังทอดในที่อุณหภูมิสูงด้วย ก็เลยจะทำให้มีสารเคมีตัวหนึ่งที่เรียกว่า อะคริลีไมด์ออกมานะคะ ซึ่งเราก็จะรู้จักกันดีว่าตัวเนี้ยเป็นสารก่อโรคมะเร็ง แล้วก็ทำลายประสาท แต่ใครจะอดใจได้นะคะ เพราะว่าเฟรนช์ฟรายเนี่ยใครเขาก็รู้ว่ากลิ่นมันหอมหวนรันจวนใจเหลือเกินนะคะ ถ้าอดใจไม่ได้จริงๆ อยากจะรับประทาน รับประทานแบบที่อาจจะไม่ทำร้ายสุขภาพสักเท่าไหร่ดีกว่าไหมคะ แทนที่จะเอาไปทอดก็เอาไปอบ เริ่มต้นทำได้เลยนะคะ มันฝรั่งสองหัว make sure ว่าล้างให้สะอาดก่อนนะคะ ล้างดีๆ อืม พอล้างเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะเอามาตัด ตอนตัดนี่ก็ จริงๆที่ดิฉันชอบเนี่ยก็คือตัดให้มี ความกว้างสักประมาณหนึ่งส่วนสี่นิ้วนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครจะชอบใหญ่หรือชอบเล็กกว่านั้นก็ตามสบายนะคะ แต่ว่าตอนตัดเนี่ย ให้ตัดหัว กับท้ายออกก่อนนะคะ เพราะว่าจะได้หั่นง่ายๆ แล้วที่สำคัญต้องใช้มีดที่คมมาก เพราะว่ามันฝรั่งปกติเนี่ยเขาจะค่อนข้างแข็งนะคะ ตัดเสร็จก็จะถึงขั้นตอนต่อไปก็คือเอาไปแช่ไว้ในน้ำเย็นสักประมาณ สามสิบ นาที ขั้นตอนนี้จะสำคัญมากนะคะ เพราะว่าจะเป็นการล้างยางออกจากมันฝรั่ง แล้วก็ยางที่ออกไปเนี่ยจะทำให้มันกรอบเวลาเราเอาไปอบนั่นเอง หลังจาก สามสิบ นาทีผ่านไปนะคะ เราก็เอามันฝรั่งที่เราแช่ไว้ในน้ำเย็นเนี่ยออกมาผึ่งวางบนทิชชู่ก็ได้นะคะ แบบนี้ ระหว่างนั้นเนี่ยเราก็ไปเปิดเตาอบนะคะ ใช้ความร้อนสักประมาณ สองร้อย องศาเซลเซียสค่ะ แล้วมันฝรั่งเนี่ยเราจะต้องให้เขาหมาดๆนะคะ เพราะฉะนั้นช่วยเขานิดหนึ่งด้วยการเอาทิชชู่มาซับๆให้เขาหมาดเร็วขึ้น หลังจากนั้นเราก็มาเตรียม เอากระดาษไขมาวางไว้ What are you doing? ทำอะไรอะ่ะ เดี๋ยวก็โดนเตาอบกัดอีกหรอก Don't get too close.
Ow!
เตาอบกัด
Cut up, cut. Peace. <laughs> Make peace, not war. Right?
Easy.
You easy
Easy.
ไปนู่นเลย เดี๋ยวได้กินแล้ว แล้วในระหว่างที่เรารอให้เตาอบร้อนเพื่อที่จะอบมันฝรั่งของเราเนี่ยนะคะ เรามาทำให้มันฝรั่งของเรารสจัดจ้านขึ้น โดยใช้ของที่เราเตรียมไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะคะ ก็มีเกลือนะคะ ใส่เกลือสักประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ หรือน้อยกว่านั้นก็ได้นะคะ ถ้าเกิดไม่ชอบความเค็มมาก แล้วก็น้ำมันมะกอกนะคะ อีกหนึ่งช้อนโต๊ะ เสร็จแล้วนี่เลยค่ะโรสแมรี่นะคะ ปกติจะใส่ในสเต็กนะคะ เพราะว่าเขาจะช่วยดับกลิ่นคาวของพวกเนื้อ โดยเฉพาะเนื้อแกะได้ดี พอผสมเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เอาเครื่องปรุงนี้มาใส่ในมันฝรั่งที่เราเตรียมไว้ คลุกให้เข้ากันนะคะ แล้วสีของเจ้าโรสแมรี่เนี่ยเขาจะเขียวๆทำให้มันดูรูปร่างหน้าตาดีขึ้น เอามันฝรั่งเนี่ยมาเรียงไว้ในถาด เวลาเรียงเนี่ยอย่าให้เขาติดกันนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเขาติดกันเนี่ยจะไม่กรอบ ขั้นตอนดูเหมือนจะเยอะนะคะ แต่ว่าอร่อยแล้วก็ดีต่อสุขภาพมากกว่ามันฝรั่งที่ใช้น้ำมันทอด ทิ้งไว้สักประมาณ สามสิบ นาที ก็จะได้มันฝรั่งที่ดีอร่อย หอมแล้วก็กรอบ ชุบ Don't get too close.
เอ้าเตาอบครับ
เตาอบกัด
ผัด เตาอบครับ
สิบห้า นาทีผ่านไปแล้วเราต้องมากลับมันฝรั่งนะคะ เขาจะได้เหลืองกรอบเท่าๆกันอ่ะถุงมือหายไปไหนเนี่ย นี่ใครมาทิ้งไว้ตรงเนี้ย ใครแอบเข้ามาในครัวฉัน เพราะเจ้าประคุณสามีแน่ๆเลย เปิดมานะคะ เพื่อที่จะเอาออกมากลับ พอกลับเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาเข้าเตาอบต่ออีกประมาณ สิบห้า นาที เขาก็จะสุกแล้วก็เหลืองกรอบเท่าๆกันอืมอร่อย
Oh,
Good เนาะ
so good.
I don't think we need to see นิ่ม
Maybe no, mm, no, you don't need to see the on.
ไม่ไปหานิ่มมาดีกว่า
Mm, mm,
กินที่บ้านก็ได้ No, don't eat it.
mm. Why?
We wait until other food is arriving.
Wrong.
อืม
What happened there?
ไม่ไปหานิ่มแล้วทำเองก็ได้นะคะ แล้วก็ช่วงท้ายของรายการแน่นอนมาที่ Quiz You Know นะคะ วันนี้คำถามของเราเกี่ยวข้องกับสะพาน สะพานพระรามแปดหลายท่านเคยใช้นะคะ ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาสวยมากเลย เป็นสะพานอะไร ข้อ A สะพานขึง ข้อ B สะพานแขวน ข้อ C สะพานลอยฟ้า ทราบคำตอบแล้วส่งมาที่ did you know show at alkalink dot com นะคะ ท่านที่ตอบถูกท่านแรกท่านเดียวเท่านั้น จะได้รับของที่ระลึกเป็น เป็นนี่นะคะ เป็นนี่ เป็นนี่ เป็นมักหรือว่าแก้วกาแฟของรายการ อย่าพึ่ง เราจะส่งไปให้ท่านผู้ชมถึงบ้านเลยนะคะ ทั้งหมดนี้คือ Did you know Show ในวันนี้นะคะ ติดตามรายการของเราได้ เราออกอากาศทุกวันเสาร์ แปดโมงครึ่งถึง เก้าโมงเช้า แล้วก็รีรันอีกทีวันอังคาร ห้าทุ่มสี่สิบห้าถึง ห้าทุ่ม ขออภัยค่ะ ห้าทุ่มสี่สิบห้าถึงเที่ยงคืน สิบห้า นาทีนะคะ วันนี้ลาไปก่อน แล้วก็อย่าลืมนะคะ ใครที่พลาดชมรายการของเราก็ดูย้อนหลังได้ที่ YouTube หมดแล้วอะ
หมดแล้ว
ทำน้อยเกินไปหรือเปล่า ถึงหมดแล้ว ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
You wanna do more? Which take time, right?
คุณรู้หรือไม่
เราเปลี่ยนเสื้อผ้าได้ไหมเนี่ย
What?
I don't like you to be happy. Can you get changed?
I don't like you to be happy.
<laughs> No, hippie.
รู้หรือไม่ทำไมใบไม้ถึงเป็นสี
I don't like you to be happy.
Hippie.
I don't like you to be happy. Gott, oh Gott. I don't like you to be happy.
Did you know คุณรู้หรือไม่